ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมพบกับเรา Hookkham นาเกี้ยวอีกช่วงหนึ่งช่วงเวลาบ่ายนะครับทุกท่าน 14:20 น.นะครับทุกท่านก็แผนกสาวไหมก็สาวไหมไปนะครับทุกท่านทีนี้ Hookkham ก็จะทำการเก็บรังไหมนะครับท่านหรือว่าจกจ่อนั่นเองนะครับผม เราก็จกจ่อเลยนะครับผมท่านเพราะว่าเราจะคัดเป็นพันธุ์ไหมรุ่นที่2นะครับผมให้พี่ๆนะครับผมที่สั่งเข้ามานะครับผม สั่งเข้ามาได้ทุกท่านนะครับทุกท่านนะครับผมสำหรับพันไหมเนาะนะครับผมอากาศร้อนมากครับทุกท่านนะครับผม <laughs> นะครับผมที่ทุกท่านเห็นนะครับผม 5-6 จ่อนี้นะครับทุกท่านเราจะคัดให้เหลืออยู่แค่ประมาณ200รังนะครับทุกท่านเพื่อที่จะคัดเอารังที่ ดีสมบูรณ์อะไรนี้เราจะดูอีกทีหนึ่งก็คือตอนที่แม่บี้แล้วผีเสื้อใหม่ออกจากรังครับท่านเพราะว่าจะมีบางตัวเนาะถ้าเราสังเกตบางตัวเขาจะไม่สมบูรณ์ครับท่านเราจะต้องคัดออกแล้วก็ คัดเลือกเฉพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ดีนะครับท่านเพื่อที่จะมาผสมพันธุ์แล้วก็ได้วางไข่นะครับผมที่เราจะทำไปเอาไข่ไปทำเป็น พันธุ์ใหม่ที่จะเลี้ยงรุ่นต่อไปนะครับทุกท่านนะครับผมร้อนมากๆทุกท่าน ไม่ไหวเปิดพัดลมช่วยนะครับผม ร้อนจริงๆนะครับเพราะว่า อันนี้เป็นไหมพันธุ์ผสมนะถ้าเป็นไหมพันธุ์พื้นบ้านพันธุ์ผสมนะครับผม Hookkham ผสม5สายพันธุ์นะทุกท่านก็คือผสม5สายพันธุ์จากที่พันธุ์ไหมที่เราเคยเลี้ยงนะครับท่านแล้วก็ต่อพันธุ์แล้วก็ผสมเข้าไปนะครับทุกท่านนะครับผมโดยใช้การเลี้ยงรุ่นแบบไขว้